แพ้อีกเลี้ยวนะครับ ก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งที่ ขออนุญาตใช้เล็บตีน <laughs> พูดไม่ออก ผมไม่ต้องนับดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน ก็เป็นการพ่ายแพ้ของพรรคส้มในการเลือกตั้ง นี่ก็เป็นสนามใหญ่เป็นการเลือกตั้งซ่อมเขต 8 ก็แพ้ให้กับพรรคกล้าธรรมโดยการนำของท่านธรรมนัสพรหมเผ่าพรรคส้มของเราก็แพ้อีกเลี้ยว ไม่รู้ว่าจะพูดคำนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ จริงๆผมก็เบื่อเหมือนกันนะคำเนี้ยแพ้อีกเลี้ยวแพ้อีกเลี้ยวแพ้อีกเลี้ยว อยากพูดคำว่าชนะให้กับพรรคส้มบ้างนะครับ แต่มันก็คงจะไม่มีโอกาสอีกนานนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจนะครับ ผมเนี่ยทำใจมากกว่าด้อมส้มอีกนะครับ เพราะว่าเวลาพรรคส้มของเราแพ้ด้อมส้มก็จะมาตีโพยตีพาย แล้วก็อาละวาดใส่ผมแล้วก็ใส่นางแบก หรือใส่รัฐบาลตามความเกรี้ยวกราดนะครับของแต่ละบุคคล ก็ต้องบอกนะครับว่าการพ่ายแพ้ของพรรคส้มนะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าพฤติกรรมในการหาเสียงของพรรคส้มยังเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าพฤติกรรมที่เอาแต่โจมตีคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันช่วยให้คุณได้คะแนนในการเลือกตั้งเยอะขึ้นตรงไหน เพราะผมเห็นโมเดลนี้มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว เริ่มต้นด้วยการหาเสียงโจมตีคุณทักษิณนะครับก้าวไม่พ้นคุณทักษิณหรือโจมตีพรรคเพื่อไทยโจมตีนายกอุ๊งอิ๊งสุดท้ายพอแพ้เลือกตั้งก็มาจบด้วยการที่โทษว่าประชาชนถูกซื้อเสียงเนี่ยล่าสุดก็เหลืออยู่ 6,000 คะแนน คนอื่นเขาได้เป็น 3-4 หมื่น แล้วก็อีหลอบเดิมนะครับเสียงของตัวเองเป็นเสียง original นะอะไรวะคือมันไม่ติดปากสักทีไอ้คำนี้อะไรนะออร์แกนิกส่วนเสียงที่ไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยนะฮะก็เป็นเสียงที่ไม่บริสุทธิ์นะครับมีการซื้อเสียงนั่นนู่นนี่1 2 3อย่างที่ท่านสสในพรรคส้มเขามักจะพูดนะครับแก้เขินผมไม่รู้นะว่าไอ้โมเดลเนี่ยไอ้ลักษณะการหาเสียงด้วยการเริ่มต้นในการโจมตีคนอื่นนะครับ
พวกมึงมันเหมือนกันหมด พวกมึงทุกคนมันเหมือนกันหมดเลย
หรือจริงๆแล้วมันออกมาจากสันดาน <laughs> คือเป็นสันดานนะครับไม่มีใครเขียนสคริปต์ให้ก็คือกูเป็นคนที่แบบคนอื่นแม่งเลวนะกูอ่ะดีนะฮะมาเลือกกูสิเป็นสสที่มีกระดูกสันหลังเหยียดตรงทำเพื่อประชาชนส่วนคนอื่นมันเป็นนักเลือกตั้งแล้วก็แพ้ไปตามเดิมก็คงไม่เหลืออะไรอ่ะถ้าไม่รู้จักที่จะปรับเปลี่ยนนะอันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงพูดด้วยความแบบเห็นใจแล้วก็อยากจะให้พรรคส้มเนี่ยนะครับไม่สูญพันธุ์ไปแบบประชาธิปัตย์เพราะงั้นก็ควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการหาเสียงแล้วก็วิธีการเล่นการเมืองหน่อยเพราะถ้าไม่ปรับปรุงเนี่ยนะก็คงจะไม่เหลืออะไรให้กับด้อมส้มได้ชื่นชมนอกจากเหล่าสสของพรรคส้มนะครับถอดกระดูกสันหลังของตัวเองทิ้งแล้วก็ฟ้องประชาชนนะครับก็คงจะเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ด้อมส้มเขายังมีความสุขและฟินอยู่ได้ โอเค